ขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ ก็เรียนประธานอนุสาขาครับท่านอาจารย์บัญชาชื่นชูกิจนะครับ อาจารย์วุฒิพงศ์อาจารย์ธนรัตน์นะครับ และอาจารย์เสริมศักดิ์นะครับ รวมถึงอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ fellow ที่ได้มาร่วมกิจกรรมกัน หลังจากที่เมื่อวานเราสอบกันไปแล้วเนาะวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ดำเนินการประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้วเรื่องของ Fellow Panel Discussion นะครับวัตถุประสงค์โครงการเนี่ยก็เพื่อให้ Fellow ได้มีโอกาสฝึกซักประวัติตรวจร่างกาย ที่สำคัญต่างๆ แล้วก็มีการฝึกการอ่านและแปลผล การตรวจทางรังสีวิทยา รู้จักคิดวิเคราะห์ปัญหาของผู้ป่วยแบบองค์รวม และนำเสนอแนวทางการรักษา ในผู้ป่วยจริงนะครับ โดยมีอาจารย์จากทางอนุสาขาคอยช่วยเสริมเติมความแข็งแกร่ง และแหลมคมให้กับเหล่า fellow ดั่งคำสอนในที่ในทางลูกประดู่เรานะครับ เหล็กในคนสำคัญกว่าเหล็กในเรือนั่นเองนะครับ เหล็กในเรือลอยลำยังชำรุด เหล็กในคนแข็งสุดถ้าสร้างได้ เรียนให้ลึกฝึกให้แม่นแก่นศาสตร์ชัย เรานี้ไซกล้าแก่งได้กว่าเหล็กเรือนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญศาสตราจารย์นายแพทย์บัญชาชื่นชูกิจประธานอนุสาขาขออนุญาตกล่าวเปิดงานครับผม
ครับ ขอบคุณอาจารย์จตุภูมินะฮะแล้วก็ทีม โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้านะทั้งอาจารย์ กอล์ฟนะครับอาจารย์อิทธิพลอาจารย์ประชันนะฮะแล้วก็ทีมดูแลแพทย์ประจำบ้านนะอาจารย์ทันอาจารย์ชัยฤทธิ์นะฮะ ก็กิจกรรมนี้เนี่ย Panel Discussion เนี่ยถือเป็น กิจกรรมใหม่นะซึ่งเริ่มในสมัยท่านอาจารย์ประชันเป็นประธานนะครับแล้วก็จัดครั้งแรกที่นี่นะครับ ผมคิดว่าเป็นกิจกรรมที่ ทำให้พวก น้องๆ Fellow เนี่ยได้ฝึกที่จะ discuss แล้วก็ ปูทางสำหรับอนาคตที่เราจะ ก้าวต่อไปข้างหน้าเป็นวิทยากรเป็น speaker นะครับแล้วก็อันนี้คือ การสอบ คล้ายๆเป็นส่วนหนึ่งของการสอบด้วยนะครับให้เราได้ฝึกในการตรวจคนไข้จริงนะซึ่งผมคิดว่าอนุสาขาเราเนี่ยเป็นอนุสาขาที่ เน้นแล้วก็ดูแล fellow เนี่ย ได้อย่าง ทุกครบครบทุกหนูไม่ว่าจะดูเรื่อง research เรื่องดู op note นะทฤษฎีแล้วอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยนะครับ panel discussion นะก็คิดว่าน้องๆจะได้ประโยชน์จากวันนี้มากๆนะครับ เอ่อเมื่อครู่ผมชอบมากนะเหล็กในคนเนี่ยฮะแต่ผมจำไม่ได้นะมันยาวมากเลย นะ แข็งกว่าเหล็กเรือใช่ไหมครับนะฮะ ก็ขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยนะฮะวันนี้ก็พยายามตักตวงนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเกรงนะฮะวันนี้เรา บรรยากาศ friendly อาจารย์ ทุกๆท่านเนี่ยมาเป็นผู้ฟังนะฮะแล้วก็จะเรียนรู้จากพวกเรานะฮะเราไม่ต้องเกรงนะอาจารย์ก็คงจะมีลักษณะ เอ่อคล้ายๆซักถามบ้างเสนอแนะอะไรอย่างนี้นะครับแต่พวกเราเป็นพระเอกนางเอกในวันนี้นะครับ ก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ย เอ่อ พร้อมที่จะเป็น sport med นะ ในอนาคตนะแล้วก็เข้มแข็งแล้วก็แกร่งเหมือนเหล็กนะครับเหล็กในคน แข็งแรงกว่าเหล็กในเรือนะขอบคุณครับ